แน่นอนครับนี่คือสคริปต์ของ Plymouth HEMI Cuda 2026 ในภาษาไทย ฉาก 1 เปิดเรื่อง ภาพเคลื่อนไหวกล้องแพนผ่านเส้นโค้งของตัวรถ ท้องฮูดโดดเด่นด้านหลังกว้าง ผู้บรรยาย เสียง VO ตำนานกลับมาแล้วชื่อ Cuda ของ Plymouth ถูกปลุกขึ้นใหม่สำหรับปี 2026 เมื่อความหรูหราในแบบร่วมสมัยมาพบกับพลังแห่งกล้ามเนื้อแบบอเมริกันแท้ ฉาก 2 ดีไซน์ and มรดก ซูมเข้าองค์ประกอบย้อนยุคปลุกไฟ ฝากระโปรงยาว ช่องอากาศคู่ ซุ้มล้อหลังกว้าง ผู้บรรยาย VO มีรากฐานมาจากโมเดลต้นยุค 70S ฝากระโปรงลักษณะยืดยาว ช่องอากาศคู่ ซุ้มล้อหลังกว้างแต่ นี่ไม่ใช่การย้อนยุคแบบตรงไปตรงมา หุ่นเหล็กถูกออกแบบใหม่ด้วยวัสดุน้ำหนักเบา แผงคาร์บอนไฟเบอร์ ไฟหน้าแบบ LED matrix และรูปทรงอากาศพลศาสตร์ที่ได้รับการขัดเกลา ภายในห้องโดยสารใช้หนังนัปป้า อลูมิเนียมขัด แผงคาร์บอนไฟเบอร์และตรา Cuda แบบเฉพาะตัวเบาะนั่งถูกแกะสลักสำหรับเกาะโค้งสูง พวงมาลัยทรงแบนก้นมีpaddle shift สำหรับรุ่นอัตโนมัติ และสำหรับผู้คลั่งไคล้อาจมีรุ่นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดให้เลือก ฉาก 3 สมรรถนะ and ขุมพลัง เสียงเครื่องยนต์คำราม 0-60 ไมล์ต่อชั่วโมงสั้นๆ โหมดขับขี่ต่างๆ ผู้บรรยาย VO ใต้ฝากระโปรงคือหัวใจแห่งพลังล้วนล้วนรายงานบอกไว้ว่าเครื่อง HEMI V8 ชนิดมีซูเปอร์ชาร์เจอร์อาจผลิตพลังราว 700-800 แรงม้าพร้อมตัวเลข 0-60 m ในระดับต่ำของเลข 3 วินาที ยังมีเสียงร่ำลือว่าอาจมีรุ่นไฮบริดช่วยเสริมแรงบิดและเพื่อรักษาความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หรือจะมีรุ่นไฟฟ้า EV ในอนาคตก็เป็นไปได้ ระบบส่งกำลังคาดว่าน่าจะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดเป็นมาตรฐานพร้อมตัวเลือกเกียร์ธรรมดาสำหรับผู้ทรงรสนิยม RWD ขับเคลื่อนล้อหลัง ยังคงเป็นหัวใจหลักแต่รุ่น AWD ขับทุกล้อ อาจเสนอเป็นทางเลือกสำหรับรุ่น EV โครงสร้างช่วงล่าง Adaptive ระบบควบคุมการสตาร์ท Launch Control และแชสซีที่ออกแบบมาพิเศษทำให้ Cuda ไม่ใช่แค่รถลากตรง มันอยากโค้งด้วย ฉาก 4 หรูหรา and เทคโนโลยี ภาพภายใน หน้าจอดิจิทัล ระบบเสียงพรีเมียม แสงบรรยากาศ ผู้บรรยาย VO อย่าเข้าใจผิดว่านี่เป็นเพียงรถกล้ามโต มันคือรถ